วันนี้ทีมงานเสนอเกมมาแล้วเราก็ไม่รู้มันคือเกมอะไรแต่ดูจากทรงแล้วมันก็คงไม่รอดจากเกมผีป่ะแนวเกมสดใสครับคุณอากิถ้าสดใสแล้วก็วางใจ อย่าลืมเปิดหน้าต่างนะ แล้วพี่ออก น่ากลัวใครบอกเกมสดใสฉันจะตีถ้าสดใสแล้วก็วางใจ ตกใจเสียงหายเลยอุ้ยโปจิตะปะเฮ้ย
อะเชย เสียงทีมงานครับผม
โอ้ยเจ้าสแกร์กว่าผีอีก
อันนี้เสียงจากทีมงานเองนะ ในเฟสแรกพี่จะต้องจัดการกับ monster ที่จะเปิดมาหน้าประตู คือเขาไม่ใช่หน้าประตูหมายถึงว่าเขาจะอยู่ตรงหน้าต่างนะ พยายามมองหน้าต่างให้มาก เข้าไว้โชคดีจ้า
มันจะปิดอะมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะปิดยังไงอะถามแค่นั้นอะ
ก็เดินเข้าไปปิดสิ
มันมีตัวนั้นอยู่ไง
ก็เดินเข้าไปนะ
ระหว่างรอทีมงานนะครับ
โอ้ฮัลโหล
นี่ก็ตกใจทีมงานกว่าผีครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตกใจทีมงานอะไร ผมออกจะน่ารัก
ไปโยนลงทะเล
ว้าบ้าบอกคนละครั้ง
เพลงก่อนได้ไหม เดนมาปิดเพลงพี่ก่อนแล้วพี่จะปิดหน้าต่างยังไงในเมื่อมันโผล่หัวมาอย่างนี้
พี่ปิดได้แล้วใช่ไหม
เกลียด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 
อย่างงั้นก็หน้าที่ต่อไปที่พี่จะต้องทำนั่นคือถ้าเกิดพี่ได้ยินเสียงประตู พี่ส่องที่ตาแมว ถ้าพี่จะเห็นเจ้าลูกบอลสีฟ้า ให้พี่เปิดประตูให้เขาเข้ามา แต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นปิดมันไป
เปิดประตูอยู่ไหนอะประตูหน้าบ้านเนี่ยเหรอสีม่วงอะฮัลโหล
ฝั่งนั้นอย่าลืมดูหน้าต่างเด้อ
พี่ดูประตูแล้วพี่ต้องดูหน้าต่างอีกเหรอกลัว อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอุ้ยร้อนอ่ะอุ้ย กระเด็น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  กระเด็น
ลืมเปิดประตูให้เขาเข้ามานะ
พี่มัวแต่หาหน้าต่างอยู่พี่ขอโทษได้ไหม